แฟนแฟนชื่อว่าอะไรในในแฟนในแฟนลองพิมพ์จุดดิ
จุด
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นชื่อแล้ว
อยู่เซิร์ฟเดียวกันเหรอทางนั้น
อ่าใช่ใช่
ยาว
เซิร์ฟเดียวกัน
เฮ้ย โอ้โห เอ็ก พี เอามาทำไมได้เนี่ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อเดี๋ยวมันก็มีชาร์จให้ มีมีมีเดี๋ยวแฟนหาเจอ
เจอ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  Ender Pearl ว่ะ ถ้าเกิดปาล์มไม่แม่นนี่ <laughs> ถ้าเกิดปาล์มไม่เข้านี่ก็จบ
ความไม่แม่นี่จบเลยนะเนี่ย
จะจะเสี่ยงดีไหมวะ ไม่เป็นไรเว้ยเอ้ยมีคนไปแล้วอ่ะตรงกลางอ่ะเดี๋ยวเจอสอย เดี๋ยวเจอสอย
ใครว่าใส่ชุดเพชรวะเนี่ย ชุดเพชรเนี่ยของใครวะเนี่ย
ไม่รู้ตอนนี้ใส่กางเกง
ใครใส่ชุดเพชรวะเนี่ย
ตอนนี้ใส่กางเกงเพชรอยู่ ไปลอยไปลอย
ใส่กางเกงเพชรแล้ว แล้วแล้วหัวเพชรใช่ไหม
ไม่หัวเพชรหัวไม่มี
ใช่หัวเพชรไหม
หัวไม่มี ไอ้เหี้ยเกินไหมน่ะ
ใส่กางเกงเด็กใช่ไหมเอ๊ะกางเกงเพชรใช่ไหม
เอ้ยเจอกันไหมพวกเอ้ยลงไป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 
ใช่กางเกงเพชรใช่ไหมแฟน
ตายตายเอ้ยตายไปแล้วคนหนึ่งจัดการไปแล้ว หรือเปล่าวะ
อ๋อแฟนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ตอนเออตอนนี้ใช่ตอนนี้อยู่ตรงกลาง
ใช่ไหม แฟนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวไปหาอย่าอย่าตีนะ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 
เอาไม่ตี เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
อย่าตีนะอย่าตีนะ
เออรู้แล้วอุ้ยกระตุกกระตุกเออรู้แล้วอย่าลืมแล้วกัน
อย่าตีนะ
จำจำ skin ได้ นี่มามาแบ่งกัน <laughs> แบ่งกันแบ่งกัน
ลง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 
โอ้ creeper creeper
โอ้โหกล่อง
creeper หรือว่าอะไรโอ้โห อุ้ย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 ระเบิดระเบิด
โอ้ยแม่งหลอกจานจานจานแล้วโอ้โหแม่งเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
Ender Pearl Ender Pearl มีไหมเหลือไหม เหลือเหลือ Ender Pearl ไหมล่ะ
เหลือตอบว่าขึ้นเลย นี่ ตามมา
กล่องแม่งก็เปิดไม่ได้ ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า Ender Pearl
ไปเลย
นี่ไง Ender Pearl รอตายแล้วอุ้ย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 ติดติดตายตายตายพี่เก้พี่เก้พี่เก้ ติดติดติดเอ้ยอุ้ย
โอ้ตายห่าเลย
ตายเลย เจอกันอีกแล้วเดี๋ยว เอามาออกมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ใครเป่าเพลงงานศพอะไรวะเนี่ย
พี่พี่
ใครตายวะ
ใจเย็นใจเย็น ใครจะทำวะ
โอ้ยมันกระตุก
อันอันนี้อัน
ฮะตกลง
เดี๋ยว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 แฟนโดดยัง
ยัง มามาอยู่อยู่นี่อ่ะ หนึ่งสองสามอึ๊บ
โดดเลย
เฮ้ย เซฟอันนี้มีลาวาด้วย อันนี้พิมพ์จุดพิมพ์จุดให้แล้ว โอ้โห โอ้โห เจะดับเหล็กด้วย อุ้ยใครมาเนี่ยอุ้ยใครมาเนี่ยจะจะไฟเหรอจะไฟเหรอใครอะฮะอุ้ย
ไป
ตายอีกแล้ว
ไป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 โอ้อูจานอู อูแหลกแบบ ตายก่อน
<laughs> เล่นเล่น Minigame อื่นไหม